ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะเมื่อนี้มาเกี่ยวเข่าหน้าลุงมือเขาเจ้ามะลิกลาง รถเกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้เข่างันค่ะพี่น้อง เวลานี้โอ้ยแพนกล้องอันนั้นกะขออภัยเลยค่ะ เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวช้าช้างามได้นาแล้ว รถเพื่อน เพื่อนชายฉันเอง รถเกี่ยวข้าวของเสียไพรัตน์วงศรี ประหัตอันนี้นาเพิ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนารัศมีแบบนี้ ถ่ายคลิป ช่องรัศมีฟรีสไตล์สวัสดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกหลุมพี่น้อง อันนี้เข่าหอมมะลิ งัน ถึงวิถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง มาเบิ่ง บ่ได้อัปเดตนานแล้ว มาเบิ่งอันต้นยางยางนาอันนี้สระ บ่อปลายางนามาหดเหมือนอัน นารัศมีเดี๋ยวจะให้เบิ่งต้นยาง ปลูกสี่สิบห้าต้นเหลือ สี่สิบต้นพี่น้องยางนา รถเกี่ยวข้าว มุมไก่ มุมสูง เดี๋ยวพาเบิ่งหน้ารัศมี มือบนนี้ก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อย่างในคันนา ตกคันนา ขาหักแอวหักได้นะคะ นาพี่ชายเพิ่นเกี่ยวเพิ่นใส่ข้าวเจ้ากลาง สิให้เบิ่งนารัศมี นาของรัศมี นอนถ่าจุกุก อันนี้ คือ ก่อนหน่อไม้เสียงไผ่ลุงเหมือปลูกให้ เบิ่งมันนอนถ่าแล้วนี่พี่น้อง เขางามบ่ <laughs> ต้นหญ้าก็สิได้เกี่ยวคือกันเป่งน้ำไว้ ว่าสิมาเบิ่งปลาขอนน้ำยังบ่ทันตกน้ำยังบักหลายหลาย เดี๋ยวค่อยๆมาเป่งไปเป่งลงไป ผู้ใดมาใส่โต่งปลาหัดบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ปลาหัดเราใส่โต่งไว้เลยนี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งโต่งปลาหัดก่อนพี่น้อง เบิ่งปลาขอน ปลาหัดกับเอเอมแล้วมั้ง เพราะก็จะฮู้ว่ารัศมีบ่สนใจ ข้าเจ้ากลาง เอออันนี้เขากขหกพี่น้องกขหก หญ้าดอกหญ้า หักมันลงก่อน มันสิปิว เหยียบมันลงให้มันตาย โอ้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  เห็นปลาหัดใส่โต แม่นบ่ ทางใดคือเห็นอยู่เมื่อกี้ ต้องมาขุดใหม่ได้นี่เนาะ ห้อยปลา ต้องมาเป่งน้ำใหม่อีก ขุดใหม่ให้มันลง น้ำมันลง น้ำมันยังบ่หมด ปลาหัดมันใส่ตรง ได้อยู่บ่ปลา มีอยู่บ่ปลา ปลาพี่สัง ปลาดอกเข้า นี่ปลา ปลาขอกปลาเข็ง มันก็สิแห้งได้ล่ะพี่น้อง แล้วคือบ่ใส่ย่านนั้น หน้าโอ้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 สิตกข้างหน้าตาย เจ้าคือบ่ใส่ย่านนี้ น้ำมันแห้งแล้ว บอกพี่สะใภ้คือบ่ใส่ทางที่ น้ำมันแห้ง เขามันล่มลมมันพัดพี่น้อง มันแห้งแล้วเจ้าต้องมาใส่ย่านนี้ ทางพุ่นเดใส่อยู่บ่ ใส่ทางใต้พุ่นนะ บอกลาว่าคือบ่ใส่ย่านนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ เหยียบระบบผักอีตูนานี่ดิดอกผักอีตูนา แก้ท้องอืดท้องเฟ้อต้มทั้งรากทั้งใบผักอีตูนา เขาเล่าขึ้นเหลืองแหละ หอมมะลิบอก อย่าง เสาโพโพ ตาลายก็ขออภัยเด้อพี่น้อง แต่ใครแน่ยามนี่ค่ะบ่ฮ้อนปานใด ไม่ร้อนปานใด สิแล้วล่ะค่ะสามไหล แป๊บเดียวโทรปุ๊บ ออกมาเด้อ รัศมีสันทนาเธอแล้วเพิ่นว่า ปุ๊บ แต่งตัว หาถุงเท้าถุงมือนำบ่ทันฮอดเลย คือสุกไวแท้ของประหัดหวานพร้อมกัน หน้าดำแล้วสีงามเลย อันนี้เราดำเอา ประหัดข้าวเจ้าหอมมะลิบ่นี่ งานเหมาะ ของเจ้าคือเหลืองและของหนูว่านพร้อมกันคือบ่เหลืองจ้ะ
ฮะ
ของเจ้าคือคือเหลืองและ
จักเลยเนาะ
นี่ของหนูหามงานคือกันมะลิฮะ คือเหลืองและสะดอกว่านพร้อมกัน
นั่นเลยเจ้ามันนั่นนะ ปากท่อค่ะมันนั่น พ่อเบิ่งมันนั่นตะเกมาใส่รอบมันเถอะ
เออคอยบอกเราว่าขอใส่ใส่รถ
ใส่แล้วพอน้ำมันสิอยู่บ่ลง
น้ำมันยังบ่ลงต้องขุดลงอีกเป็นบ่
อันให้ม้วนให้ใหญ่คือบ่นั่น มองท่อค่ะ ปากท่อมันอยู่เลย
เดี๋ยวสิบอกให้ตาจ้อยมาขุดให้อีก
ปากท่อค่ะ
เป่งได้เลยล่ะเนาะ
นะ เออปากท่อเนี่ยนี่มองให้ได้ค่ะ
ให้เราขุดให้อีก เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนเราไปอันขุดอันนั้นให้บักหำ ขุดอันหลุมบักหำสิปลูกของมื้อนี้เราไปเกี่ยวข้าว
เข้าผู้ใด
เอารถดูเฮาสิถ่ายรูป
เข้าผู้ใด
เกี่ยวข้าวเจ๊ใสตาสุก จ้างเกี่ยว
หน้าไหน
จักหน้าใดเฮาบ่ได้ถามไปสองคนอุ้ยเสียงมาเบิ่งบักหำ ป้าคือไวแท้
เอ้า
ผู้ใดอันนั้นผู้ใดนั่งอยู่ฮะ
ลูกน้องเขาทำไม
โอ้มีลูกน้องหลายแท้วะเสีย
มาคุกคณะเด้อ
สิได้จักอุ้มบ่
จักเลย เดี๋ยว
ใส่ใส่ซ้ำปีกายนี่บ่คือบ่
ข้าวซอให้นี่
เหลืองแล้วนี่หอมมะลิเจ้านี่เจ้าสิได้เกี่ยวกับหนูบ้านพร้อมกันคือไวแท้วะ
สามอันนี้ ยายคงเข่ายายนงที่มาดำในเบิ่งในนี่เข่ากลางกับเข่ามาเกาะ
ดำเอาบ่ให้นี่ฮะ
เออสองให้ที่ที่จงหนทางนี่แล้วเราเข่ายายนงมานั่นเป็นข้าวเจ้ากลางน้อยข้าวเจ้างานนี่หลายนี่
อืม บ่ มันฝนบ่
คนแรกว่าสิมาเกาะเลย ได้ผ่าหนึ่งก็ไปก็มาเลยขี้คร้าน
เจ้าก็ไปก็เอาละแม่ข้าวนงข้าวเหนียวเฮาหะ
โอ้ยมือใหม่คือแรงมีเวลาอะไร
คุณป้า ออกกล้อง <laughs> ถ่ายแล้วออกกล้องเลยคุณป้า ก็ยังว่าเอาของเจ้าเข่า เจ้ามะลิงานคือกันคือมาเหลืองให้บักของหนูคือยังเขียวองหนึ่งอยู่ว่าซั่น
น้ำ ชาน้ำ
ก็เจ้าสิมาทางนี้แล้วพี่น้อง ร้อยสามแปดมื้อนี้หัน หมื่นละร้อยยี่สิบแปดบาทสกต สี่พันมันเว้า มื้อวานนี้ร้อยสาว แต่มื้อนี้มื้อนี้สิเท่าใดก็บ่รู้ เมื่อวานนี้ร้อยสามมื้อนี้ร้อยสามแปดราคาข้าวค่ะว่า ราคาข้าวอันซีแล้วก็ไปขายเลยพี่น้อง เกี่ยวข้าวค่ะ เมืองหน้าลุงมือค่ะ มันปนเราอะ เดี๋ยวฮ้อนกับโทรศัพท์ก็สิตัดไปเอง เฮาซื้อน้ำแข็งเฮากะว่า เอากระตามาเสียปลาน้ำขอน เอาน้ำขอนจังได้น้ำยังตั้งบักหลายขนาดเป่งตั้งเท่าไรมือ ต้องขุดเป่งใหม่ น้ำยังตั้งบักหลาย
แล้วบอกว่าให้ที่มันเลยเมื่อยแล้วเขาบอกไปบอกมาเป็นเมื่อยนะ
แต่แกเราเห็นเฮาเป่งน้ำละมั้งเราก็เลยมาใส่แล้วว่านางขอใส่เด้อใส่รถว่ะ
ตายตายจนถึงที่มันรอดออกมา
อืม คันว่าได้ปลาเล็กปลาน้อยเอาโยนลงสะ น้องเคยจะให้มาไปเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าโท เบิ่งจังไหนว่าฮ้อนสิไปอยู่นี่ว่ะ ลงไปทางพุ่นให้พุ่นพี่น้องเอ้ย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ